บ้านธรรมทานครั้งที่สองนะครับ ก็ มีความรู้สึกว่าที่เนี่ยให้ หลักธรรมง่ายๆนะฮะในการใช้ชีวิตในการ สังคมนะฮะของ คนทั่วไปอย่างเราที่เป็นฆราวาส
อืม
เราก็รู้สึกว่าทางท่านอาจารย์ช้างเนี่ย <coughs> ได้ให้ความรู้แล้วก็มีการสอนที่ค่อนข้างทันสมัยนะฮะ ทำให้ คนทั่วไปสามารถเข้าใจถึงหลักธรรมได้ง่ายครับ แล้วก็ มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดในการปฏิบัติธรรมครับ
ค่ะแล้วทำไมคุณดิดถึงสนใจธรรมะ ที่จะเข้ามาศึกษาธรรมะตรงนี้คะ
ครับ ก็ประเด็นแรกก็คืออันดับแรกก็คือก็มีความทุกข์ ส่วนตัวนะฮะก็ทุกคนก็จะอาจจะต้องมีบ้างอะฮะแล้วก็ แสวงหาครูบาอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับแล้วก็ เราก็ลองมาที่นี่ดูแล้วก็ มันเนื่องจากเป็นคนพิษณุโลกด้วยก็เลยสะดวกในการเดินทางก็เลยลองมา ปฏิบัติดู แล้วก็ได้เห็นว่า หลักธรรมที่ทางท่านอาจารย์ช้างสอนเนี่ยก็ ตรงกับ ลักษณะของ ฆราวาสครับที่จะสามารถเอาไปใช้
อืม
ในการใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายครับ
ค่ะแล้ว3 วันที่มาปฏิบัติธรรมครั้งนี้ในคอร์สรู้คิดว่าได้อะไรกลับบ้านไปบ้างไหมคะ
ครับก็คือถือว่าได้ ความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ในส่วนของการปฏิบัติในส่วนของ การ เจริญสตินะฮะ ในชีวิตประจำวันนะฮะการ ฝึก สมาธินะฮะฝึกการเดินจงกรมแล้วก็ทำให้เรามีสติตื่นรู้ตลอดนะครับ ในการทำงานแม้กระทั่ง เราจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วแล้วก็สามารถจะนำ ความรู้ที่ได้เนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันที่บ้านได้หรือในการทำงานครับ
อืม
ครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณดิดเจอกันอีกทีในครั้งหน้าขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ